หลงรักดาราจีนคนนี้จากเรื่องไหนครับจางหลิงเฮ่อ
ชอบทุกเรื่องนั้นแต่ถ้ารู้สึกส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องหมอเหอะเรื่องอะไรนะ
รักเธอที่สุดเลย
รักเธอที่สุดเลยเออใช่
หวังชิงเย่
จริงๆชอบจากมรสุมชีวิต ด้วยบทด้วยอะไรด้วยก็รู้สึกว่าหรือว่าเรื่องนี้หมอชิงเย่หล่อด้วยนะ
รู้สึกว่าหวังชิงเย่หล่อขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ
ไป๋ลู่ครับ
ไป๋ลู่หลงรักและชอบมากเธอแบบน่ารักมากจันทาสดงค่ะ เขาน่ารักเธอ
เจ้าลู่ซืออะ
ไอ้เนี่ยน่ารักมากเหมือนเธอ
แต่ไปให้เธอรู้
แอบรักให้เธอรู้ใช่ตอนที่เล่นเป็นเด็กก็คือแบบว่ามันเหมือนเป็นเด็กนักเรียนจริงๆแต่พอเข้าสู่ช่วงมหาลัยหรือตัวเป็นสาวคือแบบ
อืม
มันก็ดูเป็นสาวสวยสะพรั่งจริงๆรู้สึกแบบตกหลุมรักเลยนะ
อืม ไปจิงถิง อ่ะ
วันนี้วันไหนไงก็เธอ
โอ้ยโคตรเท่
หล่อมากคือบ้าเอ๋ยตอนแรกชีวิตฉันก็แบบว่าเฉยๆมาก
อืม
แต่ตอนหลังคือโห
หลิวซื่อซือครับ
ชอบจากเรื่องนี้มาก่อนเว้ย สู่ภูผามหาสมุทรไม่ใช่
เอ้ยข้ามภูผา
ข้ามภูผา
ฐานทาลิขิตรัก
เออพูด <laughs> ข้ามภูผา
อืมคล้ายๆกันเนาะ
ชอบจากเรื่องนี้แล้วพอมันดูเรือรักป่าไผ่คือแบบ <gasps> ฉันตกหลุมรักแรงมาก
หลัวหวินซี
ตอนแรกก็คือบอกตามตรงว่าชอบจากจันทราสดงแต่ตอนแรกที่เข้าจันทราสดงก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่พอดูไปดูผลงานดูการแสดงดูแบบว่าเฮ้ยเขาหล่อว่ะ
อ๋อ
ฉันก็ดูผลงานเขาทุกเรื่องแอบรักให้เอ้ยไม่ใช่แอบรักอะไรนะ ลืม
ครึ่งทางรักใช่ป่ะ
ครึ่งทางรักใช่ฉันมีปัญหาการจำชื่อเรื่องจริงว่ะครึ่งทางรักกับไป๋ลู่คือเรื่องนี้เลยแต่บางคนจะมองว่าเขาดูตัวเล็กเนาะ
เออครึ่งทางรักอืมครึ่งทาง อืม อืม
แต่เขาเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดจีนแล้วสวยมาก
บันทึกไว้ดูแชร์ให้เพื่อน
ดาราคนไหนที่พาคุณข้ามกำแพงเมืองจีนจ้ะ